สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มารีวิวกับงานเสื้อทีมเรือนะคะ ที่เห็นวันนี้นะคะมาจากทีมของเรน5นะคะ วาลีกระฉูดลูกกรกิจนั่นเองนะคะ ลายเสื้อนะคะกับสีเสื้อวันนี้สีสวยมากนะคะ เป็นโทนสีชมพูเข้มเลยค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับงานสกรีนแบบดิจิตอลนะคะสำหรับลูกค้าทีมนี้นะคะ เสื้อทีมเรือเป็นเสื้อแขนสั้นนะคะ สีชมพูแล้วก็มีใส่ชื่อทีมนะคะ อยู่ที่ด้านหลังค่ะ แล้วก็มีรูปเหมือนเป็นกุมารทองนะคะ อยู่ที่ด้านหลังด้วย ก็สำหรับใครอยากทำเสื้อทีมเรือสวยๆ ราคาพิเศษนะคะ ราคาถูกก็สามารถสั่งมาได้นะคะ ติดต่อมาได้นะคะที่ร้านสนามศุภชุดกีฬาของเรานั่นเองค่ะ นี่นะคะคืองานด้านหน้าและด้านหลังของตัวเสื้อนะคะ สีจริงสดมากนะคะ สีชมพูเข้มมากๆเลย ก็ชอบแบบไหนก็มาคุยกันได้นะคะ โทรมาได้นะคะที่ 0634499282 นะคะ มีเสื้อหลายสีให้เลือกค่ะ หรือว่าจะใส่ชื่อทีมชอบแบบไหนก็มาคุยกันได้นะคะ